เมืองเกือบทั้งเมืองของไต้หวันแทบจะจมลงใต้น้ำนะคะ เมื่อต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่นแกมี ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วม ทั้งในไต้หวันและจีน และยังเป็นต้นเหตุสภาพอากาศเลวร้ายในหลายประเทศของเอเชียด้วยค่ะ นี่เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อพายุไต้ฝุ่นแกมี พัดขึ้นชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวัน เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ด้วยความเร็วลม สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สร้างความเสียหายในระดับรุนแรง โดยเฉพาะในเมืองเกาสงที่เกิดน้ำท่วมจนท้องถนนและยานพาหนะล้วนจมอยู่ใต้น้ำ ประชาชนก็ต้องเร่งอพยพจากบ้านเรือน ในขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ต้องทิ้งข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนให้ลอยน้ำอยู่ในบ้าน มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม ราย ผู้บาดเจ็บอีกราว สามร้อยแปดสิบ คน แล้วก็ยังมีลูกเรือ เก้า คนนะคะที่สูญหายจากเรือสินค้าที่อับปางนอกชายฝั่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งค้นหาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ต่อมาไต้ฝุ่นแกมีจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย และพัดขึ้นทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ด้วยความเร็วลมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อวันพฤหัสบดี ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะอุตุนิยมวิทยาก็ต้องออกประกาศเตือนภัยระดับสีแดง ซึ่งเป็นระดับสูงสุด โดยเฉพาะในมณฑลฝูเจี้ยนและเจ้อเจียง ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ต้องเร่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่เสี่ยงมากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน นี่เป็นไต้ฝุ่นลูกที่ใหญ่ที่สุดและมีกำลังลมรุนแรงที่สุดเลยนะคะ ที่พัดถล่มทั้งไต้หวันและจีนในปีนี้ ซึ่งคาดว่าจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางเหนือ โดยมีความรุนแรงน้อยลง แต่ก็จะยังส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจีน นอกจากนี้ก็ยังมีประเทศอื่นในเอเชียค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากพายุแกมี อย่างที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำท่วมหนักจนการจราจรทั้งเมืองเป็นอัมพาต และหมู่เกาะโอกินาวาของญี่ปุ่นก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ท่ามกลางกลุ่มเมฆหมุนวนขนาดใหญ่ที่ปกคลุมเกือบทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกค่ะ